เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีผู้เข้าร่วมฟังการนำเสนอผลงานวิจัยทุกท่านครับกับผมนายสิริเชษฐ์โมกุลครูผู้สอนสาขาวิชาภาษาต่างประเทศวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการหาดใหญ่ขออนุญาตนำเสนอผลงานวิจัยในชั้นเรียนเรื่องการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการหาดใหญ่โดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบเน้นงานปฏิบัติในรูปแบบออนไลน์ครับ ความสำคัญและความเป็นมาของปัญหาครับ การเตรียมผู้เรียนให้เกิดความพร้อมในการเรียนภาษาอังกฤษเพื่อใช้ในเรื่องของการสื่อสารนั้นผู้เรียนจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีทักษะความสามารถทั้ง 4 ทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะของการฟังการอ่านการเขียนและการพูดครับ สำหรับการอ่านนับว่าเป็นทักษะหนึ่งที่มีความสำคัญและความจำเป็นอย่างมากทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนครับ จากประสบการณ์การสอนของผู้วิจัยพบว่าผู้เรียนส่วนใหญ่มีความสามารถในด้านการอ่านภาษาอังกฤษอยู่ในระดับที่ไม่น่าพอใจมากนัก ผู้วิจัยจึงเกิดความสนใจที่จะพัฒนาทักษะความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจโดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้แบบเน้นงานปฏิบัติ Task-Based Language Learning ซึ่งผู้วิจัยมองว่าเป็นเทคนิคที่น่าสนใจที่จะนำมาพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนครับ วัตถุประสงค์ครับ 1 ครับเพื่อศึกษาและเปรียบเทียบทักษะความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจโดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบเน้นการปฏิบัติในรูปแบบออนไลน์ก่อนเรียนและหลังเรียนครับ 2 ครับเพื่อศึกษาเจตคติที่มีต่อการเรียนการสอนโดยใช้เทคนิคดังกล่าวครับ สมมติฐานของการวิจัยครับนักเรียนที่ได้รับการสอนด้วยเทคนิคดังกล่าวมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนครับ กรอบแนวคิดของการวิจัยกำหนดให้ตัวแปรต้นคือการสอนการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจโดยใช้เทคนิคการเรียนรู้แบบเน้นงานปฏิบัติในรูปแบบออนไลน์ครับตัวแปรตามตัวที่1ครับก็คือความสามารถด้านการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจและ2ครับก็คือเจตคติที่มีต่อการเรียนการสอนครับ ขอบเขตของการวิจัยครับ1ครับเนื้อหาที่ใช้ในการทดลองในครั้งนี้ได้คัดเลือกมาจากบทอ่านวารสารเอกสารบทความที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนครับ2ครับประชากรที่ใช้ในครั้งนี้ก็คือนักเรียนระดับปวช 1 สาขาภาษาต่างประเทศภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ครับซึ่งผู้วิจัยทำการสอนอยู่2ห้องด้วยกันและได้ทำการคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างจำนวน1ห้องเรียนนักเรียนกลุ่มตัวอย่าง 25 คนซึ่งดำเนินการแบบเลือกแบบเจาะจงครับ วิธีในการดำเนินการวิจัยครับเครื่องมือในการวิจัยประกอบไปด้วย3เครื่องมือครับตัวแรกก็คือแผนการจัดการการเรียนรู้ครับ2ครับก็คือแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนเรียนและหลังเรียนครับ3ครับแบบวัดเจตคติต่อการเรียนการสอนโดยเทคนิคดังกล่าวครับ สำหรับการสร้างเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยครับ สามารถประมวลได้ออกมาเป็นขั้นตอนทั้ง 3 เครื่องมือ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการศึกษา วิเคราะห์ออกแบบและทำการสร้างเครื่องมือออกมาครับ หลังจากที่ทำการสร้างครับ ก็จะเป็นการในเรื่องของการปรึกษาต่อผู้เชี่ยวชาญนะครับดูในเรื่องของความสอดคล้อง และนำไปพัฒนาปรับปรุง หลังจากนั้นนำไปทดลองใช้และนำไปใช้ครับ และกระบวนการสุดท้ายก็คือของการวิเคราะห์และประเมินผลครับ ในส่วนของการเก็บรวบรวมข้อมูลครับ ในขั้นแรกก็มีการศึกษาข้อมูลหลักสูตร การวิเคราะห์วัตถุประสงค์คำอธิบายรายวิชาต่างๆ จนได้เนื้อหาออกมานะครับ2ครับทำการพูดคุยกับนักเรียนในเรื่องของ การเรียนการสอนนะครับ และ3ครับทำการทดสอบก่อนเรียนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเรียนการสอนตามกระบวนการที่กำหนดเอาไว้นะครับ และเมื่อทำการเรียนการสอนเสร็จครบตามแผนก็จะทำการทดสอบหลังเรียนครับ และทำการวัดในเรื่องของเจตคติต่อการเรียนการสอนครับ หลังจากนั้นก็นำคะแนนที่ได้มาทำการวิเคราะห์และประเมินผลครับ ในส่วนของภาพของการประกอบการทำกิจกรรมนะครับ จะเห็นได้ว่ามีกิจกรรมในลักษณะที่เป็นทั้งแบบกลุ่มและเป็นแบบเดี่ยวนะครับ มีการ action ต่อระหว่างตัวครูผู้สอนและก็ตัวผู้เรียนนะครับ และนี่ก็คือเป็นเอกสารการสอนการเรียนการสอนนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ สำหรับผลการวิเคราะห์ข้อมูลครับจากตารางที่1นะครับเป็นการวิเคราะห์ในเรื่องของการเปรียบเทียบความสามารถในด้านการเรียนนะครับจะเห็นได้ว่า กลุ่มตัวอย่างจำนวน 25 คนนะครับ ผลการเรียนก่อนเรียนนะครับ คะแนนค่าเฉลี่ยอยู่ที่ระดับ 19.56 นะครับ และ SD อยู่ที่ 4.01 นะครับ ค่าเฉลี่ยร้อยละคิดเป็นร้อยละอยู่ที่ 48.90 นะครับ ในส่วนของหลังเรียนครับ ค่าเฉลี่ยของคะแนนอยู่ที่ 30.30 นะครับ และ SD อยู่ที่ 3.17 นะครับ คิดเป็นค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 75.90 นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าคะแนนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ครับ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับจากตารางที่2นะครับเป็นการศึกษาในเรื่องของเจตคติของผู้เรียนนะครับจะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยของเจตคติของการเรียนการสอนนะครับจะอยู่ที่ระดับ 3.62 นะครับหรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานอยู่ที่ 0.60 นะครับซึ่งแปลผลแล้วโดยภาพรวมอยู่ในระดับที่ดีครับผม จากการอภิปรายผลนะครับ พบว่าตัวผู้เรียนนะครับมีความมั่นใจในการอ่านภาษาอังกฤษมากขึ้นนะครับมีความกล้าแสดงออกและก็การเรียนมีความสนุกสนานนะครับอาจจะเป็นผลเนื่องมาจากว่าด้วยวิธีการสอนที่มีรูปแบบใหม่และมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับส่งผลให้พัฒนาการเรียนดีขึ้นครับ2ครับในการใช้เทคนิคการเรียนการสอนดังกล่าวครับเป็นการบูรณาการทักษะทางด้านภาษาโดยการจัดกิจกรรมมีการส่งเสริมมีการฝึกนะครับให้มีการอ่านอยู่ตลอดเวลาซึ่งไปสอดคล้องกับผลงานวิจัยของคุณสุภวรรณ ทะกันจรครับ 3 ครับในการศึกษาเจตคติจะเห็นได้ว่าเจตคติอยู่ในระดับที่ดีนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากิจกรรมมีขั้นตอนกระบวนการที่มีการอย่างต่อเนื่อง ตัวเด็กได้มีการทดลองทำด้วยตนเองนะครับ และเกิดแรงจูงใจ ส่งผลให้สอดคล้องกับงานวิจัยของ Littlewood Taylor Willis และ Ellis ครับที่พูดว่าการทำใช้เทคนิคการเรียนการสอนแบบนี้เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงครับ ข้อแนะนำในการวิจัยในครั้งต่อไปครับ ควรทำการวิจัยนะฮะโดยใช้เทคนิคดังกล่าวกับระดับชั้นอื่นๆนะครับ และก็คัดเลือกเนื้อหานะครับ ครูควรจะคัดเลือกเนื้อหาที่มีความสอดคล้องและคำนึงถึง ในเรื่องของความเหมาะสมนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดของผู้เรียนครับ ขออนุญาตจบการนำเสนอในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ